สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Minecraft mod แมวครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วที่มันคือ mod แวมไพร์นะครับนี่ ก็ขอโทษด้วยนะครับ ที่วันนั้นไม่ได้ไลฟ์ นอนของฟรี ก็ มาวันนั้นไม่ได้ไลฟ์เพราะว่าแบบมันค่อนข้างยุ่งนะครับไม่ใช่ค่อนข้างยุ่งมาก วันนั้นนะครับนี่ ก็วันนี้ก็มารีวิว mod ของ Vampire นะครับ ไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า นี่วิธีก็คือนี่ครับ นี่ ปรับอุยคือเจ็บนี่ ม็อบก็จะ กำลังจะบอกว่าม็อบมันจะไม่ต่อสู้กับเราต้องเจอดาบ netherite นี่เราสามารถดูดเลือดวิลเลเจอร์ได้นะครับ นี่ วิลเลเจอร์ก็คือเลือดที่แบบให้ดีที่สุดนะครับเขาบอกนะ ขอบินหน่อยฉันบินได้ นี่อันนี้ก็ผมสร้างเองนะครับนี่ค่อนข้างสวย หวังว่า <laughs> นี่ก็จะมีเลือดแวมไพร์ แบบ อันนี้ก็จะเป็น mod ของแวมไพร์ แวมไพร์ แล้วก็เช่นเดิมครับไม่รู้ออกเสียงถูกหรือเปล่า <laughs> ผมขอลองนะครับอะไรเสียงนะครับคือเรื่องที่ผมอยากทำอย่างเช่น กิน นี่ โอ้โห อย่างเอาไอ้เจ้ากระเทียมอะครับที่เป็นจุดอ่อนของแวมไพร์มากินครับ <laughs> นี่ กินกับคู่กับขนมปัง นี่เราติด slowness weakness ด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะว่าวิลเลเจอร์ตัวนั้นมันกลายซอมเอ้ยกลายเป็นแวมไพร์ได้ไงก็คือสมมติเรากัดวิลเลเจอร์มันจะมีโอกาสคนมันจะมีโอกาส มันจะมีโอกาส ที่วิลเลเจอร์จะกลายเป็นแวมไพร์ด้วยนะครับ ขอมาหนึ่งตัว แล้วก็จะเอามากิน อันนี้ก็คือเป็นหลุมฝังศพแวมไพร์นะครับเราซึ่งเราก็คือแวมไพร์ หวัดดีวิลเลเจอร์ ปรับ แล้วก็วิลเลเจอร์ก็มีโอกาสตายได้ครับนี่แบบนี้ โอเค แต่เราก็ไม่สนใจนะเราจะไม่กินวิลเลเจอร์นะเพราะเราจะเป็นคนดีเมื่อกี้แค่ตัวทดลอง เราก็จะช่วยหมู่บ้านนะครับโดยการเอา shovel ตบหัว skeleton นะ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วเราจะใช้ดาบ netherite นี่ ที่จริงเราตบทีเดียวก็ตายนะเราไม่จำเป็นต้องกระโดดตบก็ได้ ผมคิดว่าถ้าวิลเลเจอร์ตัวนั้นเราจะตายอ่ะอู้นี่อันนี้ผมเพิ่งรักษาวิลเลเจอร์ไว้เพราะว่ามันโดนซอมบี้กัดนะครับทำให้กลายเป็นซอมบี้วิลเลเจอร์ วิลเลเจอร์ นี่อันนี้ก็คือนี่ผมก็มีอุปกรณ์เหล็กอุปกรณ์อุ้ย <gasps> เราจะตายไหม เราไม่น่าตายนะเพราะเราเป็นแบบเอาลูกศรหาย logic ของเกม Minecraft ครับเราโดนเอาธนูยิงหัวเราก็ไม่ตายครับนี่ logic เป็น logic ที่สุดยอดมากแล้วก็ถ้าเป็นแวมไพร์เราจะ หายใจได้น้ำได้นะ อะจุ๋ม จ๋อง นี่โอ้โหมีถ้ำใต้น้ำนี่วิธีล่าแซลมอนแล้วก็จับแบบนี้เลยนะครับ รู้แล้วผมจะเป็นแวมไพร์มังสวิรัติผมจะกินปลา ไม่น่าใช่นะ นี่ผมจะกิน ขนมปัง ผมจะเป็นแวมไพร์มังสวิรัตินะผมจะกินขนมปัง แบบ ซึ่ง นี่ตรงนี้เราก็ เอาไว้ กินวัวนะครับเราไม่ได้กิน villager นะ villager มันเข้ามาเอง จุ๊บจุ๊บจุ๊บวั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 บนี่ ถ้าสมมติหลอดตรงนี้หมดก็คือมันจะตายแล้วนะครับผมเคยทดลอง เราต้องดูด้วยนะถ้ามันเป็นแบบนี้ให้เราปล่อยมันไว้ให้เลือดมัน ฟื้นตัวก่อน แต่เรา อย่าปล่อยมันไว้นานนะครับ ไม่งั้นวัวจะกลายเป็นแวมไพร์ได้ แล้วก็จะกินไม่ได้นะครับ นี่ creeper ก็จะหนีเราเลย จิกไปจิเลย creeper หนีเราเขาท่านผู้ชมเพราะเราเป็นแวมไพร์ กลัวอะไรฉันอ๋อรู้แล้ว มันคิดว่าเราเป็นแมวใช่ไหมดูจมูกฉันคือแมว creeper คิดว่าเราเป็นแมวเนี่ย ปรับแต่พอเราตบมันก็ยังจะระเบิดอยู่ดีนะครับ logic ครับ logic ก็คือทำไมมันกลัวเราแล้วทำไมมันไม่วิ่งหนีทำไมมันยังจะระเบิดอะครับ logic ปรับแล้วก็ ปรับ แล้วก็ปรับนี่เราก็จะเก็บดินมาเยอะๆเลยนะครับโอ้โห เราได้มา22อันนี่ปรับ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  ปรับปรับปรับดินจะหมดประกาศประกาศดินจะหมดแล้วจ้า นี่นี่นี่ นี่นี่อ๋อหมด วิธีครับ ลงไปครับขุดนี่เราก็มี shovel ทำไมเราไม่ใช้ shovel ขุด อันนี้เราก็จะแปะแปะแปะเอาไว้นะครับ เราไม่ได้จะฝังตัวเองนะครับนี่ จะขุดปรับ ปรับ แล้วก็ปีนไป ปรับปรับแล้วก็ปรับเย้พอดีเป๊ะ มีไม้มีไม้ เป็นไปได้ไง เดี๋ยว จะบอกน้อยอีกแล้วว่ามันกระโดดได้เหรอ อันนี้มันก็ไม่ได้อ่ะขุดขุดขุด เฮ้ยผมต้องรักษาวิลเลจเจอร์ ผมจะ ทับ จะหมดครีเอทีฟจะรักษาวิลเลจเจอร์ทุกตัวที่ติดเชื้อซอมบี้โดยการเอายา weakness ไป เขวี้ยงใส่มันเพราะเราคือหมอแวมไพร์ครับนี่เสร็จแล้วเราก็เอา golden apple เขวี้ยงใส่มันนะครับไม่ใช่แล้วแล้วก็เอาไปให้มันกินนะครับ นี่ปรับ ปรับแล้วก็ผับ แค่นี้ครับเราก็จะรักษาได้แล้วเราต้องรอสักพักหนึ่งนะครับ แต่เวนเอ๊ะมันมีจะพูดเวนอม เวนอม เนี่ยเราจะ เสกวิลเลเจอร์เข้าไป3ตัวนะครับ เราจะไม่ปรับเป็น peaceful เราจะให้วิลเลเจอร์เขาหนีเข้าบ้านนะครับ นี่บ้านหลังนี้ครับ ผมจะเอาเตียงมาด้วย bed นี่ ผมชอบเตียงสีฟ้า ให้วิลเลเจอร์เขาเข้ามานอนนะ อันนี้น่าจะเป็นบ้านของ Vampire Hunter Training นะ ถ้าจะไม่ผิดนี่ อันนี้คือโรงนอนของวิลเลเจอร์นี่ อันนี้คือห้องนอนของวิลเลเจอร์นะครับ ดู <laughs> วิลเลเจอร์ชูเท้าใส่หน้า ปับ แล้วก็ปับนี่ เราจะให้วิลเลเจอร์ดมเท้ากันนะครับ แล้วก็ปับปับปับโอเคเอามา2ตัวไปนอน โอเค พอเสร็จแล้วเราก็จะปิดประตู นี่ แล้วก็เจ้าซอมบี้ก็จะมานะครับ นี่ ปับปับแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ ขอคิดก่อนว่าต้องทำอะไร ซอมบี้จะอยู่ตอนกลางวันไม่ได้เราต้อง เอา Daylight Sensor มาไหม <laughs> ไม่ต้องหรอก เราไม่ต้องเอาขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยววัวเราหาย วัวตรงนี้ผมเคยมาดูดเลือดอยู่นะ และผมจะเสกวัวเยอะๆ ผมจะเสกวัวจำนวนมาก ผมคิดว่าวัวอาจจะเป็นต้นตอทำให้เกิดโรคซอมบี้ระบาดก็ได้ครับ เนี่ยเพราะว่าวัวมันมีแต่สัตว์พวกเนี้ยวัวหมูอะไรแบบเนี้ย เนี่ยแล้วมันมีแค่วัวกับหมูอ่ะแล้วมันจะแล้วซอมบี้มันจะมาอย่างไรมันก็กระโดดข้ามรั้วไม่ได้ใช่ปะ เป็นไปได้ว่าวัวกับหมูอาจจะเป็นชุดซอมบี้ก็ได้นี่นี่ลูกหมูน่ารัก ผมจะไม่ดูดเลือดลูกหมูนะ ผมจะ game mode survival เกมเราจะมา survival กัน เฮ้ย Spider Jockey มาได้ไง มาได้ไงครับ เฮ้ย เดี๋ยวมันมาได้ไง Spider Jockey สวัสดี เดกัดไม่ได้หรอก skeleton ไม่กัดเบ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 เดี๋ยวนะ นี่อันนี้ก็จะกลายเหมือนสัตว์เลี้ยงของเราใช่ไหม แล้วก็ตบแมงมุมนะครับ skeleton มันจะไม่โกรธ นี่ ไม่ดีกันดี เนี่ย แต่พอเราตบ skeleton ปุ๊บ มันก็จะยิงเราปั๊บเลยครับนี่ ปั๊บปั๊บ แล้วก็จะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ time set midnight เอาไป เดี๋ยววิลเลเจอร์เราจะตาย เพราะจะโดนแสงแดดเผา นี่เนี่ยปั๊บปั๊บ น้องหมูเดี๋ยวช่วยมาลูก ช่วยมาลูก ดูดเลือดโอเค เราจะทำให้หมูตัวนี้กลายเป็นซอมบี้กลายเป็นแวมไพร์นะครับ มันจะได้หิวเลือดได้ นี่โอเค Yes yes achievement มา เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุดหยุดอย่าหยุดหยุดเดี๋ยวนี้ นี่ รู้แล้วผมจะตบมันทำให้มันโกรธผม พอมันโกรธผม ผมก็จะค่อยรักษามันอีกครั้ง เออ ถ้ามันเป็นวิลเลเจอร์ ผมก็กัดมันให้มันไม่เป็นโรคก็ได้นะ เออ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  ส่วนพวกนี้ผมก็ ฆ่ามันเลยแล้วกันเจ้าหมูใครอยากออกไปออกไปได้แค่ นิดนึงนะ ไปไปไปเร็ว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 เออเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววิลเลจซอมบี้วิลเลเจอร์ห้ามออกนี่ ปิดกรงปาบเสร็จแล้วก็กระโดดปาบกระโดดปาบสัตว์เพียบสัตว์เพียบสัตว์เพียบจนทำให้เราแหลก ปาบนี่แน่ ถ้าผมเห็นมีลูกอยู่อะ โอเคกินแซลมอนแล้วก็จะเอาแครอทเพื่อผสมพันธุ์หมูปับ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  นี่แครอท and bat เราเป็นเวมพายมังสวิรัตินะครับ เราไม่ฆ่าสัตว์ แล้วก็ <laughs> เราปล่อยสัตว์ด้วยนะครับ ปับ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 นี่นี่นี่ใครอยากกินมากฉันขอกินเองแล้วกัน ขอลองกิน rotten flesh หน่อย มันจะเกิดอะไรขึ้น เพราะเราก็จะติดสถานะหิวน้ำนะครับ ที่จริงมันก็คือน้ำเลือดนั่นแหละ แต่วิธีนะเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปกินเลือดหรือกินอะไรก็ได้นะ เรากินแครอทนะ นี่แครอทมันไม่ได้สถานะ thirst ใช่ไหม ผมต้องกินอะไรดีอะลำพันมันต้องกินพวกเลือดใช่ป่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าอยากกินอะไรดี อ๋อรู้แล้ว เราจะกินตัวทดลองค่ะ ปับ เอ้ยทำไมมันไม่ตีอ๋อตีอยู่แล้วแหละ นี่เนี่ยปับแมงมุมเกลียดเราไปแล้ว <laughs> บายบายไปแหละ ลงหลุมแหละ ลงหลุม ลงหลุมเราคือ imposter ใช่ไหมเนี่ย นี่แล้วก็เอา ที่ตั้ง62อันรู้แล้วเดี๋ยวไปทำอะไร ผมจะกินกระเทียมงับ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 อร่อยมาก ยังไม่ได้กินเลย ยา weakness เราเอาไว้รักษาซอมบี้วิลเลเจอร์นะครับ เก็บไป แล้วก็เอานี้ใส่ แล้วก็ นี่เราจะเอาตัวทดลองมาหนึ่งตัวนะครับ สมมุติเราหิวเราก็กินตัวทดลองได้ อันนี้ไม่ได้เป็นการฆ่าเขานะครับ เขาเป็นตัวทดลอง เราสามารถกินตัวทดลองได้ นี่ครับ วิธีก็คือฟาร์มกินเลือดได้ตลอดชีวิตแล้วก็กระโดดขึ้นไป อุ้ย พวกนี้ยาพวกยา ยา ยา ยาแม้แต่จะคิดอาหารของฉัน นี่นี่อาหารตัวทดลองของฉัน เออ แล้วก็ปิด ปิด ปิด เราอยากปิดด้วยฟางนะครับ นี่ปับปับ สมมติเราอยากออกเราก็ทุบฟาง เฮ้ยเดี๋ยวจะเช้าแล้วเหรอ นี่จะเช้า <gasps> ไม่ได้จะเช้าแล้วผมก็ต้องเข้าหลุมละ เข้าหลุมหลบภัย เดี๋ยวเข้าหลุมไปดูซิว่าเวเลเจอร์มันหิวเลือดเสร็จหรือยัง สวัสดีเวเลเจอร์แกหิวเลือดเสร็จหรือยังทำไมแกต้องไปหมุนตรงนั้นหมุนโคสว่างแล้วเรา จบโอเคแล้วก็ปีนปีนปีนถ้าสมมติมันจะชันแล้วก็นอนในนี้นะครับผม นี่รู้แล้วเราจะเตียงไว้ให้เจ้าวิลเลเจอร์ตัวนี้ ทุบสาย redstone ที่ผมเอามาทำคล้ายๆเลือดนะเพื่อความสมจริงเนาะไม่ใช่ละ ดิเบสดิเบสโอเค แล้วก็เราจะเอา redstone dust มาทำเป็นคล้ายๆเลือดแบบนี้นะครับ น่ากลัวไหมน่ากลัวไหมแบบท่านผู้ชมบอกไม่น่ากลัวเลยสักนิดใช่ไหมครับ นอน coffee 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 จนกลายเป็นจะกลายเป็นกาแฟแล้ว coffee แล้วนะ coffee จะ coffee แล้วนี่ครับวิธีก็คือถือร่มเอาไว้นี่ครับถือไว้ฝั่งนี้ก็ได้แล้วก็ทุบทุบทุบ แล้วเราก็นี่ ปรับ นี่เราชีวิตดีดีมีได้ทุกวันนี่นี่เขาไม่ได้สปอนเซอร์เขาไม่ได้สปอนเซอร์ เราจะไม่กินเนื้อพวกนี้เราจะกิน น้องน้องน้องก็เราจะไม่กินน้องเด็ดขาดเพราะน้องเขาน่ารักเกิน ขอกิน หนึ่งทีพอสองที สามทีแค่นี้แหละพอละเราจะไม่กินน้องเยอะ เราจะทำอะไรนะ <laughs> ลืม เนี่ยท่านผู้ชมผมก็จะมีนี่ มอดนี้ก็จะค่อนข้างน่ากลัวหน่อยนะครับเป็นพวกเลือดอะไรแบบนี้ ผมจะทำนะอ๋อทำประตูโอเคจะทำประตูผมเลิกตัดไม้บ้านวิลเลเจอร์บ้านนี้แล้ว ผมควรทำประตูโบสถ์นะ เป็นประตู ดูแลเราจะครับ game mode creative แล้วก็บินไปเลยที่ผมต้องถือร่มเพราะว่า ถ้าสมมติเราไม่ถือร่มอ่ะมันจะติดเอฟเฟกต์กรอบเหลืองครับ ผมเรียกมันว่าเอฟเฟกต์กรอบเหลือง แต่ถ้าครีเอทีฟมันไม่เป็นหรอโอเคก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วกันนะ ปรับปรับปรับแล้วก็ ปรับปรับปรับแล้วก็พับพับแล้วก็ประตู door door อยู่ใน door แล้วก็ DOOR door ประตู พาทูนี่ไงเอฟเฟกต์กรอบเหลืองมาแล้ว แล้วก็จะใช้ร่ม umbrella นะครับนี่ ในการบังแดดให้เรานะครับนี่ ก็จะเป็นของ mod Vampire Need Umbrella นะครับน่าจะเป็นคนสร้างเดียวกันนะครับเพราะเกี่ยวกับแวมไพร์เหมือนกันโอเคปั๊บปั๊บโอเค แล้วก็จะเสร็จแล้วนะครับกับการสร้างโบสถ์ <laughs> โบสถ์เขาเรียกว่าอะไรนะมันเรียก ที่ฝังศพปะ ขอโทษครับ ตัดได้ไหมเนี่ย ขอโทษด้วยนะครับขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆน้ำตาจะไหลเฮ้อเราอุตส่าห์อัดมาได้ตั้ง15นาทีแล้วเรามันเพิ่ง มาตกทำเพื่ออะไรอุ้ยตกเลย เนื้อมันจะตกทำไมอ่ะอันนี้เป็นหนึ่งวันอันนี้เป็นในรอบร้อยล้านปีนะที่มันจะตกนะ <laughs> ที่มันจะตกทีนึงนะ แกหิวเลือดเสร็จหรือยังฉันจะได้กินแกต่อ ถ้ามันหิวเราก็ไม่ต้องกินแล้วมั้ง เอากัดเลย อู้นี่มันหิวเลือดมาแล้วนี่มันน่าอร่อยมากโอ้โหตายแล้วอ๋อรู้แล้วนี่เราจะเลือดมันจะกระเด้งออกนะครับถ้าสมมติเลือดมันหมดแล้วโอเคแล้วก็ จบ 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 แจ๊บ จับ จิบโอเคพอละ แล้วก็จะเหลือเลือดให้มันมีชีวิตรอดหน่อยนะโอเค โป๊ะปิดประตูเดี๋ยวมันหนี นี่อันนี้ก็คือ นี่ เดี๋ยวอันนี้คืออะไรแบบ เซา อ๋อเกลือมันเป็นแวมไพร์แพ้เกลือป่ะผมต้องทำในสิ่งที่ <laughs> ทำสิ่งที่พิเรนพิเรนครับ ไหนเกลือมันทำอะไรได้ เกลือมันทำอะไรได้ เดี๋ยวสีเหลืองสีเหลืองอ๋อ เอ๊ะอันนี้คืออ๋อ4/5เอ๊ะนี่แวมไพร์คุก <gasps> โหผมอยากรู้ว่าแวมไพร์ hunter weapon table hunter weapon table เดี๋ยวนะ อันเนี้ยผมรู้ท่านผู้ชมห้ามใส่ไอ้พวกกางเกงแล้วก็รองเท้าแล้วก็หมวกอันเนี้ยมันจะให้พิษกับแวมไพร์นะครับมันจะติดพิษ นอนดีกว่าขอฟรีเดี๋ยวเราต้องอยากลองหนึ่งอย่างว่า เราไม่กล้าตบนายถ้าเราตบนายนายจะตายแล้วก็จะได้ไม่มีอะไรกิน <laughs> คือน้ำตาจะไหล เราจะไม่มีอะไรกิน แล้วเราก็จะ สิ่งพิเรนพิเรนคืองานของเราครับ ผมจะเข้ามัดแวมไพร์แล้วก็ดูซิว่ามันมีอะไรที่อันตรายต่อแวมไพร์ อย่างเช่นซอมบี้เลือดซอมบี้ยายเลือดซอมบี้ แล้วก็แวมไพร์แฝงมันเที่ยวแวมไพร์นะครับ แล้วเราก็อ๋อนี่ไงนี่เจอแล้วอยากได้ตั้งนานแล้วนี่ vampire cloak นี่เราจะเอาอันนี้มานะ แล้วก็ เอ้ยกรงในหลุมศพอ่ะมันเอาไว้ทำอะไรขอลองหน่อย อ๋อเอาไว้จับแวมไพร์เหรอ โห vampire hunter นี่เขา ทำไมเขาต้องมาล่าแวมไพร์ที่น่ารักอย่างเราด้วยเราน่ารักมากเลยเพราะเราเป็นแมวเด เราคือแมวครับเราไม่ใช่แวมไพร์นะเราเป็นแมว เราเป็นแมวสุดจะน่ารัก ถ้ารู้แล้วถ้าสมมติผมเล่นกับเพื่อนถ้าสมมตินะปูนะผมอัดคลิป mod นี้นะถ้านะผมอัด survival นะผมจะเอา grave cage เนี่ย มาวางปิดหลุมนะเลย ถ้าสมมตินะผมอัดนะถ้าอนาคตอะนะผมอัดเพราะว่า นะผมต้องมีคอมแล้วก็ไปซื้อ Minecraft มาก่อนนะครับ เพราะว่าอยากเล่นกับน้ามากเลย นี่ เราคือแมวเราไม่ใช่แวมไพร์ Umbrella เอานี่ไงมันก็มีร่มอยู่แล้วแต่เรา มี mod Vampire need umbrella แวมไพร์ต้องการร่ม อันนี้ก็คือแอปเปิลเน่านะครับ vampire orchid ก็เป็นดอกแวมไพร์นะครับเราหาได้ตาม ที่ ของแวมไพร์ครับมันชื่ออะไรนะนี่ vampire orchid ขอลองหน่อยว่ามันมีถังอะไรไหมตามป่าแวมไพร์อู้เลือดแวมไพร์เหรอ โอเคลองดูว่าจะได้หรือเปล่ามันใส่ไม่ได้แล้วก็ กระดานนะ BU แล้วว่ามันต้องผสมกับน้ำ เป็นไปได้ มันไม่น่าเป็นไปได้ละ เราจะเอาเจ้า coarse dirt มาปิดเหมือนเดิมนะที่เราต้องเอา coarse dirt เพราะมันจะได้แบบไม่กลายเป็นหญ้าครับนี่โอเคเสร็จแล้วเราก็ มา bye bye โลกภายนอกแล้วก็จะมานอนนะครับโอเค อย่าขวางเราจะนอนดีกว่า ของฟรีโอ้โหลองปิดเราจะได้รู้ เราก็จะได้รู้ด้วยนะหลับเลยเราจะหลับให้เจ้านั่นฟื้นฟูเลือดนะครับ พอนี่ แล้วก็เปิดมาปิดถึงเวลาออกล่า เราจะเปิด rage mode ดีไหม นี่ pirate rage ก็คือร่างโกรธของแวมไพร์ ไปดีกว่าฉันคือค้างคาวน้อยน่ารัก นี่ทำไมเรา summon bat ไม่ได้โอ้ยเราต้องกดโอเครู้แล้ว หวัดดีปับ เจ้าค้างคาวแล้วค้างคาวแกทำอะไรได้ขอลองตบหน่อยได้ไหมมันก็คือเราเท่ๆนะครับ อย่าไปกัดวิลเลจเจอร์นะเพราะว่าลดราคาของให้เราตั้งเยอะนี่รักนายเนื้อพนายลดราคาของให้เราไปดีกว่าวิ่งวิ่งวิ่งแบบพี่ตูน ผมก็อัพเลเวลจนเต็มนะครับนี่ อันนี้มันต้องคูดาวโอเคไปแล้วจ้า นี่วิ่งวิ่งวิ่งเราอย่าสูงเกินนะไม่งั้นเราจะได้ damage ได้นะครับเมื่อกี้ผมลองพี่เลนสูงสูงมากอะแล้วผมลงมาตายเลย แบบขนาดมี resistance ยังไม่รอด นี่ท่านผู้ชมดูนะ ปึ๊บไปนึงนี่เราต้องบินแล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เด เฮ้ยท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมเมื่อกี้เราเหยียบบล็อกน้ำกระเด็นครับ นะครับผมขอลองอะไรหน่อยฟึบ ปับนี่ครับน้ำกระจายนี่ epic moment เราสามารถเหยียบน้ำให้น้ำมันกระเด็นได้ครับนี่โห แบบไม่ได้อยู่ในน้ำนะครับขอลอง ปรับมาเร็วนี่ เราไม่ได้ยืนอยู่ในน้ำนะครับเพราะ เราแมวเราเป็นแมวเรากลัวน้ำเอ้ยเดี๋ยว ค้างคาวลงน้ำได้ปะ อู้สวัสดีดาว สวัสดีผีทะเล นี่อ้าวเดี๋ยวนะ อ๋อถ้าค้างคาวลงน้ำก็จะกลายเป็นเราเลยนะครับ ปรับ ไม่ค้างคาวลงน้ำไม่ได้คือเราคืออัศวินรัตติกาลครับ ปังนี่ไง หวัดดี หวัดดีครับเราว่ายน้ำเร็วอยู่แล้วเราไม่ต้องการ dolphin gait เพราะเรามีเอฟเฟกต์ dolphin gait อยู่แล้ว ไม่เหรอ โหมัน โอเคผมว่าคลิปนี้จบคลิปดีกว่าโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็น กำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้